กับนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมทุกๆท่านค่ะ วันนี้รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมครั้งที่ 524 ประจำวันพุธที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ว่าด้วยเรื่อง ภัย ดิฉันดร.กัญญารัตน์ คำคุณเมือง หัวหน้าสำนักงานกรรมการเหรัญญิกเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ท่านมีคุณวุฒิเปรียญธรรม 9 ประโยคนาคหลวง เป็นเลขานุการของมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ท่านอาจารย์พันเอกพิเศษเสน่ห์ เขียวมณี สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ แล้วก็ขอนมัสการพระคุณท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ติดตาม รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมทุกท่านครับ
ค่ะ อาจารย์คะ วันนี้อาจารย์ตั้งหัวข้อคำว่าภัยนี่ภัยในเรื่องไหนคะ
ก็ ปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องภัยก็มีมาก นะครับมีมากเหลือเกิน นะฮะแล้วก็จนกระทั่งไม่สามารถที่จะพรรณนากันได้หมดสิ้นนะ เกี่ยวกับเรื่องภัยเนี่ยตั้งแต่ภัย
ค่ะ
เล็กน้อยนะครับ จากความไม่ประมาทของคนเรา ไปจนกระทั่งถึงภัยใหญ่ๆที่เกิดขึ้น
อืม
กับชีวิตกับสังคมและก็ประเทศชาติเนี่ย มีมากเหลือเกิน แต่พอจะพูดสรุปได้
ค่ะ
นะครับในเรื่องของภัยเนี่ย สรุปประมาณสัก5ภัยด้วยกัน
ค่ะ
ภัยที่1ก็คือภัย จากการเบียดเบียนกัน
อืม
นะอันนี้เราเห็นได้นะตั้งแต่การเบียดเบียนกันระหว่างบุคคลนะครับ ระหว่างบุคคลต่อบุคคลนะฮะ
อืม
ทุกระดับ
ค่ะ
ที่มีการเบียดเบียนกันอันนี้ก็เป็นภัย สำหรับผู้ถูกเบียดเบียนนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเวร สำหรับผู้เบียดเบียนนะ
อืมอืมอืมเวรกรรม
แล้วก็ไป จนถึง ระดับของกลุ่มบุคคลนะฮะเบียดเบียนกันเป็นกลุ่มก็มี
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับที่เราเห็นเนี่ย ถ้าจะมองไป ในโรงเรียน เราก็เห็นเหมือนกัน
ค่ะ
ว่ามีการรวมกลุ่มกัน นะฮะ
อืม
แล้วก็มีการประทุษร้ายนะครับ ต่อบุคคลนะฮะคือนักเรียนหลายคนเนี่ยแต่ว่ารวมกันไปทำร้ายนักเรียนคนเดียวอันนี้ก็ถือว่าเบียดเบียนกันนะ เบียดเบียนกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไป รวมไปถึงที่ เป็นภัยมากขึ้นไปกว่านั้นก็คือภัยในระดับสังคม
อืม
แล้วก็ภัยใน ระดับประเทศชาติที่มีการเบียดเบียนกันการเบียดเบียนในที่นี้อาจจะเป็นการเบียดเบียนตั้งแต่เล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
ไปจนกระทั่งถึง ทำให้เสียชีวิตเลย
อืม
ก็เรียกว่าเบียดเบียนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเบียดเบียนถึงขั้น
ค่ะ
เสียชีวิตหรือว่าเอาชีวิตกัน
อืม
อันนั้นก็เป็นภัยเหมือนกันแล้วก็ถือว่าเป็นภัยใหญ่ อย่างเช่นภัยใหญ่ก็คือ ภัยที่เกิดจาก การก่อความไม่สงบนะฮะ
อืม
ที่มีขึ้นนะครับในชาติบ้านเมืองของเรานะฮะ ภัยที่เกิดกับ
ค่ะ
การเบียดเบียนกันระหว่างคนในชาติเนี่ยก็เป็นภัยอย่างหนึ่ง
อืม
ภัยที่เกิดจากการเบียดเบียนกัน ระหว่างชาติเรากับคนชาติอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นภัยอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นภัยเหมือนกันเป็นภัยเหมือนกันอันนี้ก็คือภัยที่เกิดจากการเบียดเบียนกันเป็นภัยประการแรกนะฮะ ภัยประการที่สองก็คือภัย จากการที่ไป เบียดเบียนเอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นของเรา
อืม
ตั้งแต่ระดับทั่วๆไป ก็คือมีการลักขโมย ฉกชิงวิ่งราวจี้ปล้นนะครับ
อืมค่ะ
ไปจนกระทั่งถึง ระดับสแกมเมอร์ นะฮะสแกมเมอร์ที่มีปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ
ก็คือระบบที่ หรือวิธีการที่เข้ามาดูดเงินไป นะครับ
อืม
ดูดเงินเอา ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะเดี๋ยวนี้สแกมเมอร์เนี่ยนะครับทั่วโลกเลยใช่ไหม ไปดูดได้ทั่วโลกเป็นวิธีการนะครับ
อืม
เบียดบังเอา ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเนี่ยมาเป็นของเราโดยวิธีการต่างๆอันนี้ก็เบียดเบียนทางทรัพย์สิน
ค่ะ อืม
เป็นการเบียดเบียนกัน ทางทรัพย์สิน อันนี้ก็เป็นภัยสำหรับผู้ที่ถูกเบียดเบียน
อืม
แล้วก็เป็นเวรสำหรับผู้ที่มาเบียดเบียนนะ
ค่ะ
มันก็เป็นเวรเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็แยกเป็นภัยประเภทที่สอง ภัยประเภทที่สามก็คือมีการเบียดเบียนกันด้านคู่ครองนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นภัยนะฮะด้านคู่ครองแล้วก็เป็นภัย
อืม
ร้ายแรงมาก
ค่ะ
อีกภัยหนึ่งเช่นเดียวกัน
อืม
เมื่อ โดนเบียดเบียนเนี่ยผู้ที่ได้รับการเบียดเบียนเนี่ยก็อาจจะไม่ยอม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปัญหานี้ก็ลุกลามไปถึงการทำร้ายกัน นะครับการ หมายปองเอาชีวิตซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วก็มีการทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิต ก็มีมากมายนะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภัย ประการที่3ภัยประการที่4ก็คือภัย <coughs> จากคนที่ไม่ซื่อสัตย์
อืม
ภัยจากคนอสัตย์เนี่ย ซึ่งก่อความพินาศให้ไม่น้อยเลย
อืม
นะครับเมื่อเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
กับบุคคลใดก็ตามเกิดขึ้นกับสังคม เกิดขึ้นกับประเทศชาติเนี่ยก็คือผู้ไม่หวังดี ไม่หวังดีต่อกัน ไม่หวังดีต่อสังคม นะครับอย่างเช่นสังคมไทยของเรานี่นะผู้ไม่หวังดีต่อสังคมก็จะบ่อนทำลาย
อืม
สังคมนั้นให้อยู่อย่างไม่สงบสุขนี่เขาผู้อสัตย์เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็คือไม่ซื่อสัตย์
อืม
ต่อบุคคลที่เป็นคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
ต่อครอบครัว นะครับซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันต่อสังคมนะ ที่เป็นสังคมไทยด้วยกันเนี่ยซึ่งควรจะมีความปรารถนาดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ ปฏิบัติต่อกันอย่างจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์
อืม
แต่ว่าถ้าไป ประพฤติอสัตย์เนี่ยมันก็เกิดเป็นภัยขึ้นมานะครับ ก็จะมีผู้ก่อภัย
ค่ะ
แล้วก็ผู้เดือดร้อนนะฮะ
อืม
นะครับจาก การที่มีผู้ก่อภัยแบบนั้นๆขึ้นมาอันนี้ก็เป็นภัยเหมือนกันแต่ว่าเป็นภัยที่เกิดจาก บุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์บุคคลอสัตย์เนี่ย ก็ก่อความพินาศก่อความเสื่อมเสียให้เป็นอันมากนะฮะในทุกระดับ
อ
ในืทุกระดับ
ม ค่ะ
แล้วก็ภัยประการที่5ที่พอจะสรุปได้ก็คือภัยจากสิ่งเสพติดทั้งหลาย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภัยเหมือนกันนะ แล้วก็มันเป็นภัยต่อชีวิต
ต่อชีวิต
แล้วก็เป็นภัยต่อสังคมประเทศชาติด้วย
อืม
ที่เป็นภัยต่อชีวิตนี่คือต่อชีวิตของผู้เสพ นะครับก็ถือว่าเป็นภัยนะเพราะว่าเสพเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่สามารถรักษาภาวะ ของตนไว้ได้
อืม
นะครับก็คือ ถ้าจะพูดในภาษาธรรมก็คือไม่สามารถภาวะจิต ระดับมนุษย์ไว้ได้
อืม
หรือทำให้จิตนั้นตกต่ำลงจากภาวะของมนุษย์นะ ก็ต่ำลงไปถึงระดับไหนก็แล้วแต่ อันนี้ก็เกิดมาจากสิ่งเสพติดนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นภัยเหมือนกันนะ
อืม
เป็นภัยเหมือนกันแล้วก็ก่อความเสียหายให้ ใน ระดับสังคมแล้วก็ประเทศชาติเหมือนกัน ปราบปรามกันก็ไม่จบไม่สิ้นนะ
อืม
ไม่จบไม่สิ้นแต่ก็จำเป็นที่จะต้องผู้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยเฉพาะทางภาครัฐนี่ ทางราชการก็ต้องทำหน้าที่ปราบปรามกันไปอย่างน้อยที่สุดก็ให้เบาบางลงไป
ค่ะ
ในส่วนนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นภัยทั้งสิ้นนะ
อืม
ถือว่าเป็นภัยทั้งสิ้น แต่ว่าภัยจาก ภัยอย่างอื่นๆอย่างเช่นอุทกภัยที่ประสบกันอยู่นี้นะครับเพิ่งจะผ่านไป นะครับไม่นานนี้นะครับก็ภัยจากอุทกภัยน้ำท่วม
อืม ค่ะ
นะครับ ภัยจากอัคคีภัย ก็คือไฟไหม้
อืม
มีอยู่บ่อยครั้งนะครับไฟจากไฟไหม้
ค่ะ
หรือภัยจากการก่อความไม่สงบนะครับการมุ่งทำร้ายกันเหล่านี้นะฮะ ภัยเหล่านี้ นะฮะ ก็พ่อแม่ หรือลูกเนี่ย ก็ยังพอช่วยเหลือกันได้ถ้าสามารถช่วยเหลือทันนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นน้ำท่วมอย่างนี้
อืม
ถ้าลูกนะครับช่วยเหลือพ่อแม่ทันก็ช่วยเหลือได้ หรือพ่อแม่สามารถช่วยเหลือลูกได้ นะครับก็สามารถช่วยเหลือกันได้ ยกเว้นกรณีที่ ช่วยเหลือกันไม่ได้จริงๆนะครับอันนั้นก็จะโดนภัยเล่นงานเอาหนักมากอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต
อืม
ก็มี จึงปรากฏว่าในเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในอำเภอหาดใหญ่ก็มีผู้ที่เสียชีวิตในลักษณะนี้ไปหลายท่านด้วยกัน นะครับก็เป็นที่น่าสลดใจนะครับ อันนี้ก็คือภัย จากอุทกภัยหรือน้ำท่วมก็ยังมีภัยจากอัคคีภัยนะครับไฟไหม้อย่างเงี้ย พ่อแม่ ก็อาจจะช่วยลูกได้
ค่ะ
ลูก ก็อาจจะช่วยพ่อแม่ได้ในบางกรณี
อืม
แต่ว่าในบางกรณีที่รุนแรงมากๆเนี่ยไม่มีใครช่วยใครได้
อืม
ใช่ไหมพ่อแม่ก็ช่วยลูกไม่ได้ลูกก็ช่วยพ่อแม่ไม่ได้หรือทั้งพ่อแม่และลูกประสบภัยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ ภัยจากการก่อความไม่สงบอย่างเช่นชายแดนเนี่ย มันก็จะมีกรณีแบบเดียวกันคือพ่อแม่ช่วยลูกได้ หรือลูกช่วยพ่อแม่ได้หรือในบางกรณีที่รุนแรงมากๆอาจจะช่วยเหลือกันไม่ได้เลยก็ได้
อืม
นะครับภัยในลักษณะนี้นะครับท่านเรียกว่า สมาตา สมาตาปุตติกภัย ก็คือภัยที่ แม่ลูกพ่อแม่ลูกยังพอช่วยเหลือกันได้ ในบางกรณีครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีภัยอีกลักษณะหนึ่งนะ ท่านเรียกว่า อมาตาปุตติกภัย
ค่ะ
นั่นก็คือภัยที่ พ่อแม่ลูกช่วยเหลือกันไม่ได้เลย นะฮะ ภัยในลักษณะนี้เนี่ย ก็เป็น ภัยประจำสังขารนะ <laughs> เป็นมีอยู่ทั่วทุกตัวคนนะครับก็มีอยู่สาม
อืม
นะครับภัยด้วยกัน ภัยประการแรกนะฮะที่พ่อแม่ลูกก็ช่วยเหลือกันไม่ได้ ก็คือ ชราภัย
อืม
ภัยคือความแก่เนี่ยช่วยกันไม่ได้
ค่ะ
นะฮะช่วยกันไม่ได้เลยพ่อแม่จะบอกว่าขอให้พ่อแม่แก่เองเถอะ นะฮะ ลูกอย่าแก่เลย <laughs> ไม่ได้
อืม
หรือนะครับลูกจะบอกว่าขอให้ลูกเนี่ยแก่เองเถอะพ่อแม่อย่าแก่เลย
อืม
อย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะเป็นไปไม่ได้
อืม
เราเรียกว่าชราภัย
ค่ะ
<laughs> อย่างนี้คือชราภัยช่วยเหลือกันไม่ได้
อืม
อีกประการหนึ่งก็คือ พยาธิภัย ภัยคือความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่นะฮะ อันนี้ก็พ่อแม่ลูกช่วยเหลือกันไม่ได้เหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
ช่วยเหลือกันไม่ได้ใครจะบอกว่าเอ้าขอให้พ่อแม่
ค่ะ
ป่วยเองเถอะ <laughs> ลูกอย่าป่วยเลย
อืม
นะฮะหรือลูกจะบอกว่าขอให้ลูกป่วยเองเถอะงั้นพ่อแม่อย่าเจ็บป่วยเลยอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน
อืม
จึงเรียกว่าอามาตาปุติกภัย
อ๋อ
ภัยที่พ่อแม่ลูกเนี่ยช่วยเหลือกันไม่ได้
ค่ะ
ประการที่สามก็คือ มรณะภัย ภัยคือความตายนี่เหมือนกันนะ เป็นภัยที่พ่อแม่ลูกช่วยเหลือกันไม่ได้
ค่ะ
ครับเหมือนกับทั้งสองภัยที่กล่าวมาแล้วนี้เหมือนกันช่วยเหลือกันไม่ได้ครับ เรียกว่าอมาตาปุติกภัยนี่คือภัยที่เกิดขึ้น ในชีวิตของแต่ละคนนะ แต่ละคน
หมายถึงว่า วิบากกรรมของแต่ละคนใช่ไหมคะ
อาจจะพูดถึงวิบากกรรมหรืออาจจะพูดถึงธรรมชาติ
อืม
หรือเหตุปัจจัยก็ได้
ค่ะ
เป็นเช่นนั้น
อืม
นะครับ จึงส่งผลให้เป็นเช่นนั้น
ใช่เพราะว่าลูกอย่างเกิดมาพี่น้อง ทั้งๆที่มีพ่อแม่เดียวกันการสอนก็เหมือนกันการศึกษามหาลัยเดียวกันอะไรก็ตามแต่เหมือนกันหมดแต่ว่าการดำรงชีพการสังคมอะไรก็ไม่เหมือนกันก็มีนะคะนิสัยก็ต่างกันก็
ครับ ครับ
แทบจะหมดเลยอะทั้งห้าคนอย่างของหน่อยอะห้าคนอะหมดเลยไม่มีใครเหมือนกันเลย
ใช่ใช่ หมดเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ก็มีวิธีอยู่นะ
ค่ะ
ที่จะพ้นภัยทั้งสามนี้ ก็มีวิธีอยู่ตามหลักพระพุทธศาสนาเลย นั่นก็คือ หลักของไตรสิกขา ก็คือดำเนินชีวิตตามอริยมรรคมีองค์
องค์แปด
8นะ มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้องสัมมาสังกัปปะ มีความคิดความดำริติตรองต่างๆที่ถูกต้องนะฮะ สัมมา วาจา มีการพูดจาที่ถูกต้องนะฮะเป็นสัมมาสัมมากัมมันตะประกอบการงานที่ถูกต้อง
อืม
อย่างนี้เขาเรียกว่าสัมมาสัมมานี่ก็คือถูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะ
ค่ะ
สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง
อืม
นะ
อืม
ว่าทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์นะ ทั้งฝ่ายบรรพชิตก็ถูกต้องแบบฝ่ายบรรพชิต คฤหัสถ์ก็ถูกต้องแบบคฤหัสถ์นะฮะ <laughs> ก็ถูกต้องคนละแบบนะแต่ว่าถูกต้องเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะ สัมมา วายามะก็มีความพยายามก็ที่ถูกต้อง
อืม
นะก็พยายามทำในสิ่งที่ดีงามใช่ไหมครับที่ถูกต้อง แล้วก็สัมมาสติมีสติในทางที่ถูกต้องระลึกในทางที่ถูกต้อง แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือสัมมาสมาธิ
ใช่
ตั้งใจมั่น ชอบในทางที่ถูกต้องเหมือนกัน
อืม
นะครับถ้าประกอบ ตนหรือดำเนินชีวิตตามหลักอริยมรรคทั้ง8นี้เนี่ย นะครับเมื่อปฏิบัติถึงที่สุดแล้วเนี่ย ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็สามารถที่จะพ้นจากภัยทั้งสามก็คือชราภัย ภัยคือความแก่พยาธิภัยภัยคือความเจ็บไข้และมรณะภัยภัยคือความตายนี้ได้แน่นอนครับ
ได้แน่นอนด้วยการที่เราทำใจ
ครับ
ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง
ครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วการเกิดการแก่การเจ็บการตายทุกคนต้องพบต้องเจออยู่แล้วเพียงแต่ว่าแต่ละคนจะเอาความทุกข์เอาใจของเราไปทุกข์กับตรงนั้นน่ะ มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ที่เราเป็นผู้ฝึกไว้ดีแล้วหรือยังเราขัดเกลาตัวเองเรายอมรับที่จะเห็นความเป็นธรรมชาติความเกิดความดับของร่างกายแล้วหรือยังอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ
ครับ ก็เจริญสติมากๆก็จะพ้นภัยทั้งสองนะก็คืออมาตาปุติกภัยก็คือภัยที่
ค่ะ
พ่อแม่ลูกช่วยเหลือกันไม่ได้และก็สัมมาตานะครับปุติกภัยคือภัยที่พ่อแม่ลูกยังพอช่วยเหลือกันได้ก็จะพ้นภัยทั้งสองนี้ได้ก็เจริญสติมากๆครับ
อืม ใช่ ใช่เจริญสติมากๆแล้วมีข้ออื่นไหมคะอาจารย์
ก็วันนี้ เวลาเรามีจำกัดนะ
ค่ะก็
ก็จะเสนอ
เหลือแค่ 2ข้อเลยเอาสรุปเลย
นะฮะ
อีก2ข้อเองสรุปให้มันจบ
<laughs> อันนี้ก็คือ สรุปนะครับสรุปว่า
ค่ะ
ปุถุชนนะ
ค่ะ
ปุถุชนเนี่ยชนผู้หนา
ค่ะ
ก็คือยังหนาแน่นด้วยกิเลสราคะโทสะโมหะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ ห่างจากการ ศึกษา เล่าเรียนในเรื่องศีลสมาธิปัญญานี้
อืม
นะครับ ก็ยังวนเวียนอยู่ในภัย เหล่านี้อยู่ แต่ผู้ที่ ได้มีการ สดับมีการศึกษาเล่าเรียน ในเรื่องศีลสมาธิปัญญาในเรื่องอริยมรรคมีองค์8แล้วแล้วก็เจริญ นะครับตามอริยมรรคมีองค์8หรือไตรสิกขานี้ก็สามารถที่จะข้ามพ้นภัย ที่กล่าวมานี้นะครับได้อย่างแน่นอนแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิต อย่างสุขสงบทั้งในปัจจุบันชาตินี้และในโลกเบื้องหน้า
อืม <clears throat> จริงๆแล้วนะคะตามที่ท่านอาจารย์พิเศษเสน่ห์เขียวมณีพันเอกพิเศษเสน่ห์เขียวมณีนะคะท่านได้ อธิบายขยายความให้เราทราบถึงเรื่องของการมีสติ การ รู้จักการปฏิบัติตัวตามมรรคมีองค์8นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าทำได้ยาก แต่สิ่งที่เราควรจะทำให้ได้ก่อนนะคะอันดับแรกเลยก็คือว่าการรักษาศีลห้าให้เป็นปกติ เพราะศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย แล้วก็เป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง นะคะซึ่งเมื่อเราชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วเนี่ย เราก็จะมีสติสัมปชัญญะ รู้และเข้าใจ ธรรมชาติของความเกิดดับ ของไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ ว่าเหตุนี้มาเหตุนี้มีเหตุนี้จึงมีอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกอิทัปปัจจยตานะคะอาจารย์นะ
ครับ
ค่ะแล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่ประมาทในชีวิต เห็นอะไรก็คิดว่าอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเองเหมือนกับที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดนะคะอาจารย์ ค่ะว่าเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเองค่ะเมื่อเรามีศีลห้าเป็นปกติแล้วเรารักษาศีลห้าให้เป็นปกติแล้วเนี่ยภัยที่อาจารย์ เสน่ห์ได้พูดถึงเนี่ยก็ จะลดน้อยลงด้วยนะคะภัยที่เราบังคับบัญชาไม่ได้ก็จะสามารถลดน้อยลงได้แล้วภัยที่บังคับบัญชาได้ก็ อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่า เรามีสติที่เราจะควบคุม การที่เราจะไม่ทำตัวไม่ดีต่อคนอื่นอย่างนี้เป็นต้น ค่ะ วันนี้รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมต้องขอขอบคุณอาจารย์พันเอกพิเศษเสน่ห์เขมณีนะคะที่ได้จัดสรรเวลานะคะมา
ครับสวัสดีครับ
<coughs> พูดถึงเรื่องภัยให้ท่านผู้ชมได้รับทราบค่ะ วันนี้สนทนาภาษาเปรียญธรรมต้องยุติด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่ทุกท่านได้ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ